เชฟเชฟไอที่
Chef, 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 chef.
อุ้ยทำไม ทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะ มุก็กำลังจะพาเด็กๆนะคะ เอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะแวะซื้อของเตรียมทำกับข้าวสำหรับเย็นนี้นะคะ เย็นวันนี้นะคะ มุก็จะทำเป็นอาหารแซ่บๆค่ะ กินคนเดียวค่ะวันนี้ ส่วนเด็กๆและพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะทำหน้าที่ทำกับข้าวนะคะ วันนี้คุณพ่อจะทำแพนเค้กให้เด็กๆทานค่ะ
สวัสดีครับดูก็วัสดุนะ
<laughs> ค่ะแล้วนี่ก็คือสินค้าที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ ค่ะก็จะมีตัวนี้เป็น radijs ก็คือเป็น หัวไชเท้าสีแดงนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ โอ้ไม่ได้เอาใบเสร็จมานะคะทุกคน แล้วก็ไก่นะคะ4ยูโร48นะคะ สลัดแดอันนี้2ยูโรค่ะ แล้วก็ คือวันนี้มุจะทำเป็นยำไก่นะคะ ยำจริงๆแล้วอยากจะกินยำจิ้นไก่แบบเหนือนะคะ แต่ว่าไม่มีลาบเหนือนะคะ มุก็จะยำสไตล์มุนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ลาบพริกลาบเหนือแค่นั้นเองนะคะ ทุกคน ค่ะนี่นะคะ ก็จะมีตับไก่แล้วก็ กึ๋นไก่ค่ะ ก็จะมีตะไคร้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผักค่ะ เป็นผักสลัด แล้วก็จะมีเห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะทุกคน เห็ดนางฟ้าใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเขา ว่าเรียกถูกหรือเปล่า แล้วก็แตงกวาค่ะ อันนี้นะคะเป็นไส้กรอกหมูนะคะ จะมาใส่ยำค่ะ มูจะเอามาทำยำด้วยวันหลังนะคะ วันหลังจะกินยำวุ้นเส้นค่ะทุกคน แต่วันนี้ขอกินยำไก่ก่อนนะคะ นี่คือสำหรับทำยำวุ้นเส้นนะคะ เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมู อันนี้3 ยูโร 8 เซนต์นะคะ กินแบบนั้นเลยเหรอ
Een appel.
<laughs> อร่อยเนาะ
Do you see it?
อร่อยไหมลูก กินส้มอร่อยไหมคะ
See what?
น่ากินจังเลยนะ อร่อยจังเลย
There's someone behind the door. What? There's someone standing over there. I don't see anyone.
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
Looking right at us.
Well, we miss her.
เอาลิซ่า ฮัลโหลยายออดสิลูก ฮัลโหลยายออด ฮัลโหลยายออดเดี๋ยว ฮัลโหลยายออดค่ะ ฮัลโหลยายออด อ๋อ ไฮลิซ่า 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 โหลโหล วางไว้ข้างๆกันลูก เอานี่นี่วางนี่
Niemand kent dit nog eens. Papa, bij de slapen, maar in de nacht uit het water.
ใหญ่มากเลยแพนเค้กของพ่อ โอ้ Waarom heel groot?
Grote pan.
ใช้กระทะใบใหญ่มากเลยดูสิ กินแผ่นเดียวก็อิ่มแล้วมั้งนี่
Appel, zie. Appel in.
นี่ appel
Appel in.
Zijn weg.
เชฟเชฟเชฟเอ็ดดี้
Zeker chef. Chef, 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 chef.
Oh, wij kunnen het moeilijk maken. Oh. Jullie mogen eerst.
อย่าขวมก่อนด้วยล่ะ
Bijna.
โอ้ยลีลา ซั่วสิได้กิน
Bijna. Schiet op. Groter zijn. Nu.
สวัสดีค่ะ
Sawadee
ทุกๆคน
tutukon.
ได้เวลากินอาหารแล้วค่ะ
Dong.
แพนเค้กฝีมือ เอ็ดดี้
Jam.
Ja.
Jam.
อุ้ยทำไม ทุกคน ใหญ่มาก
Al het suiker erbij is,
โอ้ยลิซ่า กัน
dat gaat niet.
ลิซ่ากันนิดอบเอเทนเนาะลูกค้ายืมมีดหน่อยเดี๋ยว มันใหญ่ไปไหมคะมันใหญ่ไปไหม
Lisa.
อันนี้เอาป๊าป๊ากินครึ่งหนึ่งของลิซ่า
Pancake, jam, Lucas.
อันนี้ของน้องลิซ่า
Lima calamina.
น้องลิซ่าก็ใส่แยม
Anchos, lekker.
นั่นหรอกเดี๋ยวแม่ป้อน หนูนั่งลงหนู
Anchos.
Kan je zelf snijden, papa?
แม่จะทำให้นะอุ้ยน่ากินจังเลย เอ้ย อู้นี่ชิมดูสิชิมดูสิชิมดูสิ กินนะคะ
Eet smakelijk.
กินลูก กินนะคะไม่ได้เล่นนะ กินแพนเค้กกัน อร่อยไหมคะ หวีทำไมน่ากินจังเลยยำจิ้มไก่
Papa, lekker. Ook lekker.
Goed. Goed zo.
ก็เหลือไว้กินได้ 2-3 วันแล้วละมั้งเนี่ย ทำเยอะมากกินคนเดียวทำเยอะมาก เลยก็ แซ่บปะคะ
Je bedoelt jouw Ceratops?
Stabiel.
Ceratoppie.
ไร
Ceratoppie. Ik heb ook andere voor je. En voor jullie. Eentje gemaakt. Voor jou.
Mama. Oh.
En voor de T-Rex ook.
ให้ฟอลูกัสเมส
Hm? Ik hoef geen mes.
Niet nodig, hè?
Goed zo, Ceratops. Ik heb ook andere gemaakt. Voor de vleeseters, voor de planteneters. Eentje van plant gemaakt, eentje van vlees.
Doe maar eten, jij.
Hè?
Lekker ลูกัส lekker
Ceratops? Hè? Ja? Hè? Vleeseter?
หืม
Mama?
หืม
Nee, op papa zijn telefoon had een keer een T-Rex Ceratops gekeken.
<laughs>
Hoe lekker is die? Lekker.
Nu.
จ้ายัง
Ja.
อร่อยไหมลูก กินค่ะกิน ทำไมไม่ค่อยกินเลยแพนเค้กไม่อร่อยแล้ว หนูชอบอาหารไทยใช่ไหม
Wat vandaar?
กินข้าวไหมล่ะลูก เอากินข้าวนะ เอากินข้าวเนี่ยกินข้าวกินข้าวเลย ข้าวอันนี้เป็นข้าวลูกอันนี้ข้าวเอ้านางอยากกินข้าวนางไม่ชอบกินแพนเค้ก
Spelen.
นางเห็นข้าวแล้วนางก็กิน ชอบกินข้าวชอบกินข้าวมากกว่าแพนเค้ก
Een balloon.
ลูกัสบอกลิซ่านั่งลง
Zo, het bord is weg. Zie je dat?
Ja.
<laughs> Je bord is weg. Weet je wat je ook kan doen? Gewoon pakken en dan opeten.
ดูมาลูกกับ Laat me zien.
Twee handen pakken. Zo, en opeten. Ja, zo ja. Lisa, ga zitten.
ลิซ่านั่งลง
Zit.
Wat een worm.
ลิซ่านั่ง
Pas erop, hè. Goed zo.
กินลูกกินกิน ไม่ชอบเหรอ โอ้สิบเด็ทอดไข่ให้เดี๋ยวเรานี่คือพอกินเนาะแพนเค้กเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมหน่อย ส่งหัวใจให้ท่านผู้ชม
Kijk eens op
ส่งหัวใจให้ท่านผู้ชม Voor iedereen nou haatje.
Ja.
Lisa, ba.
สวัสดีครับ
Mama.
กับ
ฝากอะไรฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับบ๊ายบาย
Goed zo.
ส่งหัวใจให้อีกแล้ว
Dinosaur.
โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
Grote kop.
เช็คมาลูกัสไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
Heel. Dinosaur door jij maar.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องอีสานฮอลแลนด์นะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ ช่องอีสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะ
Komen bij de dino.
ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลิซ่าบ๊ายบายลูก ลิซ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย ลิซ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายทำนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออบ๊ายบาย